มากันที่กุหลาบประเภท miniature นะคะ หรือว่ากุหลาบหนูนั่นเองค่ะประมาณนี้ค่ะ
นั่นเองใช่ ใช่
เนี่ยนะคะ miniature นะคะ ให้ดูนะคะ ประมาณหัวนิ้วโป้งของเรานะคะ หรือว่าประมาณเหรียญ10เนาะ
เหรียญ10เหรียญ 5เหรียญ 10 ประมาณนี้ครับสังเกตดูนะครับเนาะ
ใช่ใช่เหรียญ 10 บาทนะเพราะว่าความสูงมันไม่มากไง
ใช่
มันก็เอาไปจัดเป็นแบบมินิ
อารมณ์เหมือนเป็นไม้พุมดิน
เป็นแบบเป็นสวนขนาดมินิได้ มากันที่กุหลาบประเภท miniature นะคะ หรือว่ากุหลาบหนูนั่นเองค่ะ
นั่นเองใช่
เป็นหนึ่งในกุหลาบพุ่มขนาดเล็กอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ความสูงจะไม่เกิน 1 เมตรนะคะให้เห็นภาพชัดๆเลย่นะคะ
ครับ นี
ก็คือเนี่ยประเภทนี้เขาจะไม่ค่อยออกดอกเป็นพวงเหมือน floribunda อย่างตัวที่ EP ที่แล้วที่บอกไปเนี่ย floribunda เนี่ยเขาจะเป็นพวงขนาดเล็กใช่ไหมแต่ miniature เขาก็เป็นเล็กเหมือนกันแต่ไม่ได้ออกเป็นพวงสักเท่าไหร่หรือบางสายพันธุ์จริงๆมันใกล้เคียงกันมากเนาะระหว่าง floribunda miniature อะไรพวกนี้เพราะมันเป็นดอกเล็กเหมือนกัน แต่ลักษณะพุ่มของ miniature เขาก็จะแบบกระจุ่มกระจิ๋มอะความสูง
ความสูงไม่เกิน1เมตรลักษณะดอกประมาณเหรียญ5เล็กๆเนาะ
ใช่ใช่ เนี่ยนะคะ miniature นะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นภาพให้ดูละกันค่ะว่าในต่างประเทศเนี่ย miniature เนี่ยปกติในเมืองไทยอ่ะพวก miniature ก็มีบ้างนะ บางสายพันธุ์อย่างเช่นอะไรนะ มันมีหลายตัวมากมินิอีเดนอยู่ในพวกของ floribunda มั้งที่ดูเมื่อกี้แต่มันก็เหมือน
ออกดอกเป็นพวง
miniature เหมือนกัน จริงๆ 2 ตัวเนี้ย floribunda กับ miniature มันใกล้กันมากเพราะมันเป็นดอกขนาดเล็กเหมือนกัน miniature นะคะ ดอกจะประมาณเหรียญบาทนะคะเนี่ยตัวอย่างนะคะ ให้ดูนะคะ ประมาณหัวนิ้วโป้งของเรานะคะ หรือว่าประมาณเหรียญ10เนาะ
เหรียญ10เหรียญ 5เหรียญ 10 ประมาณนี้ครับประมาณเหรียญ5เหรียญ10เนาะ
ใช่ใช่เหรียญ 10 บาทเนาะ เนี่ยนะคะเขาก็จะออกเป็นลักษณะ แบบนี้เลยนะ ส่วนมากอ่ะที่เห็นในเมืองไทยอ่ะที่เป็น miniature อ่ะจะไม่ค่อยแบบมีสายพันธุ์เท่าไหร่ เหมือนกับมันจะเป็นดอกประเภทดอกเล็กๆ แล้วเขาก็จะมาติดกันน่ารักน่ารักลูกค้าก็เอาไปเลี้ยงเป็นคล้ายๆกับ ground cover อ่ะเพราะว่าความสูงมันไม่มากไง
สังเกตดูนะครับเนาะ ใช่
มันก็เอาไปจัดเป็นแบบมินิ
อารมณ์เหมือนเป็นไม้พุมดิน
เป็นแบบเป็นสวนขนาดมินิได้ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ข้อดีของกุหลาบ miniature นะคะ นอกจากเขาเป็นดอกแบบเป็นกุหลาบพุ่มเตี้ยแล้วอ่ะเขาก็จะยังมีความแบบอดทนอ่ะ แข็งแรง เพราะว่าดอกเขาเล็กๆไง
บานทนมาก
ส่วนมากใช่บานทน แล้วก็จะแบบเหมือนยิ่งตัดเขาก็แตกดอกง่ายอะไรอย่างเงี้ย
บานทน
แล้วก็จะออกเป็นเขาเรียกอะไรเต็มต้น
ออกดอกแบบเต็มพุ่ม
ลักษณะออกดอกใช่
ก็จะบอกว่าโดยปกติของกุหลาบสายพันธุ์อื่นเนี่ยมันจะประมาณ1อาทิตย์แต่สำหรับสายพันธุ์เนี้ยแบบที่เป็นกุหลาบกลุ่มกุหลาบหนูนะครับ
ก็ทนหน่อยใช่
โอ้2อาทิตย์ได้สบายๆเลยนะครับ
ด้วยความที่ดอกเขาเล็กด้วยมั้งมันก็เลยทำให้แบบเหมือนดอกเขาแข็งแรง
ใช่ คายน้ำช้า
แต่เท่าที่สังเกตนะ จากประสบการณ์เลยที่เห็น miniature มาแทบทุกพันธุ์เลยไม่ค่อยมีปัญหา จะออกดอกแล้วก็ทนอยู่บนต้นแบบค่อนข้างนาน